It can be seen that people who push themselves up to a certain point instead of using the wealth and assets that have been accumulated or earned by force, instead of using them, they die even before they can use or enjoy with their own wealth. จะเห็นได้นะคะว่าคนที่ดันตัวเองขึ้นมาถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ แทนที่จะได้ใช้ทรัพย์สินเงินทองของตัวเองใช่ไหมที่สั่งสมมา หรือหามาได้ด้วยกำลังของตัวเองเนี่ย ดันตายก่อนนะคะ ที่จะได้ใช้หรือมีความสุขนะคะกับสิ่งที่สั่งสมมานั่นเอง Or some people are very successful, but at the end they have to spend their wealth on behalf of their own health. หรือบางคนนะคะประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะคะ แต่สุดท้ายก็ต้องใช้เงินทองนะคะ ที่สะสมมานั้นใช้รักษาโรคภัยไข้เจ็บที่ตัวเองนั้นเป็นอยู่นะคะ In Matthew chapter 11 verse 28 to 30 says ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 28 ถึง 30 นั้นได้กล่าวไว้ว่า Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest in your souls. จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยน และใจอ่อนน้อมและจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพักนะคะ For my yoke is easy and my burden is light. ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบา Therefore, relying on our own strength is not what God tells us to do. เพราะฉะนั้นการพึ่งพากำลังของตัวเองนั้นไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าบอกกับเราให้เรานั้นทำ God tells us to rely on Him. สิ่งที่พระเจ้าทรงบอกกับเราคือการที่เรานั้นจะพึ่งพาพระองค์นะคะ